ตกอีกแล้วครับฝนครับ ตกโอ้ย เดี๋ยวแรงเดี๋ยวตก เดี๋ยวแดดครับ นู่นมาอยู่ข้างบนนู่นครับ ขนเราเอาลูกปีต้มครับ เดี๋ยวตีช่องแล้วครับ เกือบเต็มเลงแล้วคนละ ช่องสามเตียวต่อวัน ทำเรื่อยๆครับ ห้าตนมดโซ่แปดเมตร ลงเที่ยว สองตนสามตนมดโซ่ ห้าตนลำลำลำเทียน หมดโซ่ครับ โอ้พังแทนแก้วกำลังลองตามมาครับ นี่คนกำลังตกเลยครับโอ้ย ไปไปลูกไป เหนื่อยครับวันวัน เหนื่อยสุดๆกับ ทางคนทางจางแต่ว่าเรามีวิธีการพ้นครับ เรามีวิธีการ หยุด ได้ให้ใจครับ ไปลูกไป อุ้ยไปแล้วไป อุ้ย ไปอุ้ยไปอุ้ย อุ้ย อุ้ย ไปคว้ามาอุ้ยคว้ามาเอ็มอุ้ย คว้าเอ็มมาเอ็ม เอ็มมาอุ้ย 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 เอ็มมาอุ้ยคว้ามาเอ็มอุ้ย คว้ามาเอ็มอุ้ย อุ้ย เชี่ยวไม้กวาดครับต้องลบพิษ ดูครับไม้ลำล่ำครับ ไปเป็นไฟเลยครับโอ้ย ไปไปไปสายนะสายสายไปเดี๋ยวผลัดใจต้นย่างแล้วไม่พ้น โอ้ยน่าตรงไปตา โอ้ยหน่วยแถนแก้วลายละมาเต็มเลงแล้วคุยไม่พ้นนะ ไปเดี๋ยวไปคุยให้ไป โอ้ยไปลงไป เรามากี่ตอนลงเบาๆนะ เล่จังว่าจานเนี่ยไม้ไม้ทิมจางนะก้นตกหลืนนะจางบางทีแม่ลงนะลูกเล่นะ จ่ายน่วงปนันจ่ายน่วงไว้ พอมายิกจานมันบอกน่วง ป้ายสายลงมา เออ ลงมาเกี่ยงกลางมัน เล่อย่าอย่าให้ลงอย่าให้จางลงตรงไม้เดี๋ยวไม้เล่าลงทับจางทิมจาง เออลงไปได้ลงลงควันปลามา สายกว้าสายกว้ามา เออไปไปแล้วออกมานั้นเลย พอไม้รูดลงให้มันน่วงมาให้มันน่วงไว้ ตัวฟังเป็นแก้วครับ อ่าเออลงมาแล้วแหละ อะไร ไอ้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 สายไปสายชุดเลยอย่าย้ายตรงไม้ ไปเถิดไปไปเถิดไปโอ้ย โอ้ยขวาโอ้ย ไปโอ้ย ไม่มาลงตีแพ้ ทางพังลงตีสาม ไปขวาไปขวา ไปขวาไปขวาดูแทนแก้วลงครับนี่แหละแทนแก้วครับ ซ้ายซ้ายดูซ้ายซ้ายซ้ายเออเอาเอาเอาดูครับเป็นไหมครับ เนี่ยทีนี้ก็ป้ายคว้ามาแล้วครับ แต่ช่านไปทางไหนล่ะครับ นั่นแหละพินิจพิจารณาด้วย ไม่ใช่ทำไปวันวัน ถ้าชอบด้านนี้ต้องศึกษา คว้าคว้าเดินคว้า ไม่ต้องให้วิ่งไหมไม่ต้องให้ละร้อยเหมือนเพื่อนไหม ไปแบบนี้เราก็เหนื่อยลงมาใจตันนี่มึง วิ่งไม่ได้ชนต่อใช่ท่อใช่ท่อคาดโชคาดหัวมั่มอ่าเฮียน อ่าปักดิน เล็บลุดมังชนอิน เหยียบอิน โอ้ย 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 ไปกว่าไปกว่า กว่า โอ้ย กว่ามาเอ็ม กว่าเอ็ม กว่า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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองค่อยๆนะกูยุบมันไม้เลยไหมพลัดหนังตึงให้กู กว่าอุ้ยอุ้ยไปอุ้ยไปลูกไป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  ไป ไปไปอุ้ยอะไรไป ไปสายอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยไปอุ้ย อุ้ย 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 กว่าอีกกว่า อิดกว่าอิดหมายติดกว่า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  ป้ายกว่าป้ายกว่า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 แผ่กว่าแผ่กว่าแผ่กว่า แผ่กว่าอีกเดียวที่ติดตอนยัง แผ่อุ้ย กว่าแผ่อุ้ย อุ้ย อุ้ย เอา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 ต้อยป้ายใจ ต้อยป้ายใจ ต้อยป้ายใจมาเอ็ม ใจมาเอ็มอุ้ย ใจมาเอ็มอุ้ย อุ้ย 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 เอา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 ไปคุยไปคุย ไปคุย คุยคุยคุยยัก ยักรับ ยักรับอุ้ย ไปสายไปอุ้ย ปลด อ่าข้าวตอนเร็วข้าวว่างเร็วใช่ไหม ข้าวว่างปลดไหม ข้าวว่างทอดโซ่ทอดเส้นกอง มา ทอดเลยทอดเลย ทอดแล้วก็มาไว้มามาไว้หน้าไม้แล้วก็โพะไหม ควานเด็กกับควานเด็กซ่อนจางซ่อนควาน แล้วก็ได้ไหม ตึงเร็ว ทำเพื่อทีนี้ ปลดไม่ได้ ปลดไม่ได้ นั่นมันนั่นมันเกรงหลาไอ้ไอ้ไอ้แสงหามันนั่น ไม่ใช่ว่ามันนั่นเกรงไอ้ทำนั้นมันเกรงหลาลัวไอ้เล่นเล่นมึงแล้วนั่น รู้ว่ามึงรู้มันรู้ว่ามึงไม่ตันมันไม่เท้ามัน ให้มันโทรรับ หยัดแม่หยัด ให้มันโทรให้มันโทรปลาไอ้อันบองเกอยู่กับมึงไอ้โทรรับกันนิดนึง ไม่โทรขึ้นกี่ว่าเรา แล่มันที เลี่ยมมาแขนแก้วนี่ ให้มันโทรขึ้นไปนิดนึง ให้มันโทรเลย โทรโทรไปโทรไปนั้น ได้ไหม ได้แล้วไหม วันไม่ไม่มีไม่มีทำคนเดียวได้หนังรำอยู่แล้วนั้นกับรถก็ไม่ได้ปะนั้น เอามีดซับตอนย่างงานในก่อนออย ไปเลยไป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  โอ้ย โอ้ย เปียกหมดแล้ว ดูมาตกน้ำแล้ว โอ้ย พายคว้าพายคว้ากุ้มยกเอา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  อ่า พายคว้า คว้ายัก คว้า ยักยักยัก ยักยักเฮ้ย ไปเฮ้ย พายคว้ายักคว้ายักเอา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  ปอนเลย เต็มเลงเม็ดแล้วเฮ้ย เอาได้ได้ได้เอาเอาได้ เต็มมันแล้วครับไม้ เดี๋ยวที่ช่อง ละวันจันทร์ที่เที่ยวครับ แต่ว่านั้นเนี่ยมาลงมาที่มัดโซ่แปดเมตร โอ้ยเถือตั้งปีจังเออ พอได้ปลดแล้ว โอ เคครับมือเปื้อนดินเปื้อนโคลน ต้องแกะโซ่ก่อนครับสวัสดีครับ ได้ไหมได้ไหม เออได้แล้ว